รู้ไหมครับว่า ตอนนี้จีนกำลังจะปล่อยเครื่องบิน ที่เขาเรียกกันว่า ยานแม่ขึ้นไปบนฟ้า ไม่ใช่ยานแม่ในหนังนะครับ แต่มันคืออากาศยานไร้คนขับลำใหญ่ ที่สามารถปล่อยฝูงโดรนโจมตีได้เป็นร้อยลำแบบพร้อมกัน ชื่อของมันคือ จิ่วเทียน แปลว่า สวรรค์ชั้นที่ เก้า และมันก็บินได้สูงสมชื่อ สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร ซึ่งเกินระยะยิงของระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ในโลก บินได้ไกลถึง เจ็ดพัน กิโลเมตร บรรทุกกระสุน หรือโดรนได้หนักถึง หก ตัน และสามารถปล่อยโดรนกามิกาเซ่ เอ ไอ ได้ถึง หนึ่งร้อย ตัวจากลำเดียว โดรนแต่ละลำไม่ได้แค่บินตรงไปชนเป้าหมาย แต่มันตัดสินใจเองได้ เล็งเป้าเองได้ และยิงเองได้แบบไม่ต้องรอคำสั่ง นี่ไม่ใช่แนวคิดในอนาคต แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงปลายเดือนมิถุนายนนี้ ยานลำนี้เปิดตัวครั้งแรกที่งานซูไห่แอร์โชว์เมื่อปลายปีที่แล้ว โดยสร้างร่วมกันระหว่าง เอวิก บริษัทอุตสาหกรรมการบินของรัฐจีน และเซียนชิด้า ผู้ผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินรายใหญ่ หลายคนอาจคิดว่านี่แค่ของโชว์เทคโนโลยี แต่จริงๆ แล้วกองทัพจีนเตรียมใช้งานมันจริงในสนามรบ ทั้งภารกิจจู่โจม ลาดตระเวน สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และภารกิจข่าวกรอง นอกจากนี้ยังถูกออกแบบให้ใช้ในงานพลเรือน เช่น ค้นหากู้ภัย ขนส่งฉุกเฉิน และตอบสนองภัยพิบัติ นักวิเคราะห์บางคนเปรียบเทียบมันกับ เอ็ม คิว ไนน์ Reaper และ อาร์ คิว โฟร์ Global Hawk ของสหรัฐ แต่ที่จีนทำได้มากกว่าคือ การปล่อยฝูงโดรนพร้อมกันแบบเป็นร้อย ซึ่งยังไม่มีใครทำได้ คำถามสำคัญคือ ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นในภูมิภาคของเรา ประเทศไทยจะรับมือยังไง เรายังติดภาพว่าโดรนมีไว้ถ่ายวิว หรือเราควรเริ่มคิดว่ามันคือหมากตัวใหม่ของสงคราม โลกเปลี่ยนไปแล้วครับ และเปลี่ยนเร็วจนหลายประเทศยังตามไม่ทัน ชาว ThaiMyth คิดว่า ถ้าไทยต้องมีเทคโนโลยีแบบนี้เป็นของตัวเอง เราควรเริ่มจากอะไร และในสายตาคุณจิ่วเทียน คือภัยคุกคามหรือโอกาส คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แอดจะรอฟังทุกมุมมองจากพวกเราชาว ThaiMyth